มาติดตามภาพรวมเศรษฐกิจของทางสหรัฐที่มีการรายงานประมาณการกันมานะครับปรากฏว่าในช่วงไตรมาสที่หนึ่งหดตัวกว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า เป็นปัจจัยที่บ่งชี้ความเปราะบางของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับที่ยังคงอยู่แล้วก็เป็นปัจจัยที่บ่งชี้เหมือนกันนะครับว่าณขณะนี้ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับนโยบายภาษีของทรัมป์อาจจะมีผลนะครับต่อเรื่องของแนวโน้มสินทรัพย์ต่างๆแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจภายในประเทศของตัวเองครับ ณขณะนี้เองนะครับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้มีการเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่สามสำหรับ จี ดี พี ประจำไตรมาสที่หนึ่งปีนี้โดยระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า ตัวเลขดังกล่าวนะครับย่ำแย่กว่าตัวเลขประมาณการครั้งที่สองซึ่งระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง ขณะที่ประมาณการครั้งที่หนึ่งนะครับระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม ทั้งนี้การหดตัวในไตรมาสแรกนะครับยังทำให้เศรษฐกิจสหรัฐหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบสามปีโดยเศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวด้านการใช้จ่ายของผู้บริโภครวมทั้งตัวเลขนำเข้าที่พุ่งขึ้นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเก้า ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับสาเหตุก็เพราะว่าบริษัทต่างๆเร่งนำเข้าสินค้าก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะประกาศมาตรการเรียกภาษีศุลกากรครั้งใหญ่ในเดือนเมษายน นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์สหรัฐยังเปิดเผยอีกนะครับดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลพื้นฐานหรือว่า คอ พี ซี อี ซึ่งไม่นับรวมหมวดอาหารและพลังงานปรับตัวขึ้นร้อยละ สามจุดห้า ในไตรมาสที่หนึ่งหลังจากปรับตัวสูงขึ้นร้อยละ สองจุดหก ในไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วส่วนข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญอีกหนึ่งรายการที่เปิดเผยวานนี้นะครับก็คือตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกครับโดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเนี่ยเปิดเผยว่าตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานในสัปดาห์ที่แล้วปรับตัวลดลง หนึ่งหมื่น รายสู่ระดับ สองแสนสามหมื่นหกพัน รายต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน รายขณะที่จำนวนชาวอเมริกันนะครับที่ยังคงขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องเพิ่มขึ้น สามหมื่นเจ็ดพัน รายสู่ระดับ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น รายซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ